ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม เจ็ด ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service Mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน
ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่กระทรวงยุติธรรม
ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่กระทรวงยุติธรรม FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรม ส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม โดยสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรมค่ะ วันนี้เจอเจอกันวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อยู่กับต้องตามานิตาวานิชาชีวะ นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการสังกัดสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรมค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเรานะคะ ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ อยู่กันตรงนี้เพื่อที่จะร่วมกันส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรมนะคะ กับค่านิยมสุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม แล้วก็วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ซึ่งเชื่อว่าบุคลากรของกระทรวงยุติธรรมทุกท่านน่ะนะคะ คงจะคุ้นชินแล้วก็ได้ยินค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรเนี้ยมาตลอดต่อเนื่องตั้งแต่เราได้มีการประกาศค่านิยม ประกาศใช้ค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกันมานะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ ส่งเสริมให้บุคลากรของเราเนี่ยได้รับรู้แล้วก็เข้าใจในส่วนของค่านิยม วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็หลักปฏิบัติตนตามค่านิยม และวัฒนธรรมองค์กรของเรานะคะ รายการพอดแคสต์วันดีๆที่ยุติธรรมค่ะ ก็เป็นหนึ่งส่วนในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ สร้างการรับรู้ให้คุณผู้ฟังได้รับทราบนะคะ แล้วก็เข้าใจ โดยจะมีเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะซึ่งก็มีความสอดคล้องเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมองค์กรของเรานะคะ JUSTICE ภาษาอังกฤษทั้ง เจ็ด ตัวนี้นะคะ ซึ่งหวังว่าเรื่องราวต่างๆที่นำมาเสนอคุณผู้ฟังเนี่ยจะเป็นแนวทางนะคะ ให้คุณผู้ฟังได้นำไปปรับใช้นะคะ ในการทำงานในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ แน่นอนค่ะว่าการทำงานเนี่ยเรามาทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วเราก็เจองานที่หลากหลาย เจอผู้คนที่หลากหลาย เข้ามาท้าทายความสามารถของเรา เข้ามาสร้างประสบการณ์ให้กับเรา และแน่นอนว่าการทำงานแต่ละงานนะคะ เรา ไม่สามารถที่จะเลือกเพื่อนร่วมงาน เลือกหัวหน้า หรือเลือกคนที่จะมาทำงานด้วยได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีวิธีการในการสร้างการรับมือ สร้างวิธีการร่วมงานนะคะ กับคนที่เราจะต้องร่วมงานด้วยนะคะ แน่นอนว่าการทำงานเราหวังอยากจะมีความสุขในการทำงานนะคะ แต่ความเป็นจริงเราไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ทุกครั้งหรือตลอดเวลานะคะความสัมพันธ์ในที่ทำงานอาจจะมีทั้งดีไม่ดีนะคะ ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดเนี่ยก็อาจจะสร้างความขัดแย้งแล้วก็ส่งผลกระทบเชิงลบให้กับคนทำงานอย่างเราแล้วก็องค์กรได้อย่างมหาศาลนะคะ แต่ความหลากหลายค่ะทำให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าเราก็ต้องสามารถเรียนรู้แล้วก็จะทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นแล้วก็เป็นมืออาชีพนะคะ ดังนั้น วันนี้จึงมี เจ็ด วิธีค่ะที่จะมาช่วยให้คุณนะคะ สามารถที่จะร่วมงานกับคนที่ไม่ชอบได้อย่างมืออาชีพนะคะ วิธีแรกค่ะ นั่นก็คือเลือกที่จะสู้ในบางศึกเท่านั้นนะคะ ในการทำงานค่ะ แน่นอนว่าต้องมีการความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีการโต้แย้งนะคะ ดังนั้น ในกรณีนี้เนี่ยการโต้แย้งเนี่ยสามารถโต้แย้งได้ แต่ควรที่จะโต้แย้งอย่างสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็แสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถพิสูจน์ตัวเองกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็วิธีที่สองค่ะ นั่นก็คือการรู้จักคิดเชิงกลยุทธ์ค่ะ ความชอบเนี่ยไม่ใช่ส่วนสำคัญในการที่จะทำให้งานสำเร็จนะคะ แต่ว่าความสามารถในการที่จะเชื่อมโยงการทำงาน แล้วก็ใช้ศักยภาพของแต่ละคนมาช่วยทำงานให้สำเร็จเนี่ยคือสิ่งสำคัญนะคะ ดังนั้นลองคิดแบบเชิงกลยุทธ์ดูนะคะ รวมทั้งวิธีที่สามคือลองสนทนาเชิงบวก แน่นอนว่าการทำงานเราจะต้องมีการพูดคุยสื่อสารกันอยู่แล้วนะคะ ลองทำความเข้าใจเกี่ยวกับความแตกต่างซึ่งกันและกันนะคะ ลองหาจุดร่วมที่สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ไม่แน่นะคะว่าคุณอาจจะพบมุมมองใหม่ต่อกันก็ได้นะคะ วิธีที่สี่ค่ะ คือลองย้อนกลับมาดูตัวเองนะคะ ลองมาพิจารณาดูนะคะ ว่าเราเนี่ยมีอคติอะไรกับเขานะคะ ลองหาเหตุของความไม่ชอบดู เพื่อที่จะสามารถมองสถานการณ์รอบข้างนะคะ ในความเป็นจริงได้มากขึ้นนะคะ ห้าค่ะ รักษาความเป็นผู้ใหญ่นะคะ สะท้อนความสามารถในการควบคุมอารมณ์หรือ อี คิว นะคะ แล้วก็เลือกจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยสตินะคะ หกค่ะ อย่าลดทอนคุณค่าอีกฝ่ายหนึ่ง พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่าตัวบุคคลนะคะ เพราะทุกคนล้วนจะมีจุดแข็งจุดอ่อนนะคะ และมีความคิดที่เป็นประโยชน์กับงานเสมอ และสุดท้ายอย่าทำร้ายกันเพียงเพราะไม่ชอบกันนะคะ ไม่ควรที่จะซ้ำเติมในวันที่อีกฝ่ายพลาด สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรากลายเป็นคนคิดลบ มุ่งร้ายกับคนอื่นตลอดเวลานะคะ ดังนั้นวันที่ใครอีกคนทำงานไม่ได้ตามเป้าหมายหรือผิดพลาดก็ควรที่จะมีความเห็นอกเห็นใจกันนะคะ ไม่ซ้ำเติม และในวันที่เขาประสบความสำเร็จเราก็ควรมีความยินดีกับเขาด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าท่านนะคะได้ นำเจ็ดวิธีนี้ไปปรับใช้ในการทำงานกับคนรอบข้างกับเรา คนที่เราอาจจะไม่ค่อย ถูกชะตาในการทำงานหรืออาจจะมีสไตล์การทำงานที่แตกต่างกันเนี่ยนะคะ เชื่อว่าจะทำให้เกิดผลดีในการทำงาน แล้วก็งานออกมาประสบความสำเร็จได้นะคะ ซึ่งเจ็ดวิธีที่ว่ามาเนี้ยมันเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมองค์กรของกระทรวงยุติธรรมของเรา นั่นก็คือในส่วนของ justify การยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผลที่หลักปฏิบัติตนเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ ไม่ว่าคุณจะได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรกับใครก็แล้วแต่ หากคุณมีความรับผิดชอบในหน้าที่การทำงาน นั่นคือสิ่งจำเป็นนะคะ แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับหลักวัฒนธรรมองค์กรตัว U Unity นะคะ การมีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ซึ่งในส่วนของพฤติกรรมที่พึงประสงค์เนี่ยก็ระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ยอมรับความแตกต่างของบุคคลนะคะ รวมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์แล้วก็ทัศนคติเชิงบวกระหว่างกัน รวมทั้งรักษาความสามัคคีช่วยเหลือกันในการปฏิบัติงานระหว่างผู้ร่วมงานนะคะ เพื่อมุ่งผลสำเร็จตามเป้าหมายขององค์กรนะคะ แน่นอนว่าในการทำงานหลักปฏิบัติตนต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะมันสอดแทรกอยู่ในการทำงานของทุกท่านในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ และแน่นอนเรามุ่งหวังให้บุคลากรของเราทุกคนเป็นคนเก่งคนดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ร่วมกันขับเคลื่อนส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรมไปพร้อมๆกันนะคะ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วค่ะ ติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ แล้วก็รับฟังย้อนหลังได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับฟัง ขอให้บ่ายนี้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ FINE DAY วันดีๆที่ยุติธรรม ได้เป็นประจำทุกวันศุกร์ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางเสียงตามสายกระทรวงยุติธรรม และรับฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ผลิตรายการโดย สถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้ขอเสนอคำว่า Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งอันเดียวกัน เราจะต้องให้ความร่วมมือและช่วยเหลือกัน รวมถึงการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์แก่กัน และสิ่งที่สำคัญก็คือการแสดงความมีน้ำใจ และให้อภัยต่อกันนะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้การทำงานของเราราบรื่น และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานอีกด้วยค่ะ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริต จิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้อยู่ในช่วง Do Don't สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ในหัวข้อคำว่า Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งอันเดียวกัน สิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีหรือมีทัศนคติเชิงลบต่อผู้อื่น สิ่งที่ควรทำ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น แลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ และทัศนคติเชิงบวกระหว่างกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม เจ็ด ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service Mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ กระทรวงยุติธรรม
ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะหลอมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะหลอมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะหลอมรวมใจทุกคนเพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว